อิเตปิโส ภะคะวา ยามราชาโนทเวสวานโน มรณังสุขัง
วัดหนองสโหนขอเชิญเข้าร่วมพิธีเปิดดวงเศรษฐี งานอายุวัฒนมงคลและครบรอบ1 ปีท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์ใหญ่ ณ วัดหนองสโหนตำบลสนับทึบ อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในวันพฤหัสบดีที่ 4 พฤษภาคม 2566 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีเถาะ พิธีเปิดดวงเศรษฐีจัดขึ้น เพื่อเสริมความเป็นมงคลของชีวิต แก่ท่านที่มีอาการเหล่านี้ 1. ดวงอับอับวาสนา 2. ราศีไม่ผ่องใส 3. การงานไม่ก้าวหน้า 4. ทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จไม่มั่นคง 5. นั่งร้อนนอนทุกข์ไม่รู้หาย 6. ให้หลุดหนี้สินที่มีอยู่ 7. ถอนคำสาปแช่งให้หลุดพ้นจากตัว อย่าลืมอย่าพลาด ขอเชิญเข้าร่วมพิธีเปิดดวงเศรษฐี สวดมนต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมมงคล เสริมโชค เสริมลาภ เสริมบารมี หนุนดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้น เป็นมงคลชีวิตแก่ตน กำหนดการพิธีเปิดดวงเศรษฐี เวลา 17 นาฬิกาเริ่มพิธีบวงสรวง เวลา 18 นาฬิกานางรำรำถวายท้าวเวสสุวรรณ เวลา 19 นาฬิกาเริ่มพิธีเปิดดวงเศรษฐี โดยอาจารย์สอนชัยสุวรรณศิลป์ เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีชมรำวงย้อนยุคการกุศล วงหนุ่มลูกทุ่งไทย
เฮ อาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเวลาเย็นเย็นเป่ากรุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนา
ผู้เข้าร่วมพิธีรับแจกข้าวสารหอมมะลิถุง 5 กิโลกรัม 1 ถุง แล้วอย่าลืมขอเชิญเข้าร่วมเปิดดวงเศรษฐี งานอายุวัฒนมงคล และครบรอบ1 ปีท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์ใหญ่ ในวันที่ 4 พฤษภาคม 2566 ณ วัดหนองสโหนตำบลสนับถืบอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โยชน์ในนามดารดาษปฐมศาสตร์ตกแต่งแง่งเขาภควดีลัดดาวันดมดอม ป้อมเสนาบดี32ตนเขา